ทุกคนนี่เรามากินต้มแซ่บปลาคังกันในห้อง รสมากแอร์เย็นฉ่ำฉ่ำฉ่ำห้องน้ำส่วนตัวมีความเป็นส่วนตัวที่สำคัญนะ นี่คือ SS Homestay ทุกคนสวยมาก ข้างหลังที่เป็นนกกระจาบเยอะๆดูสิร่มรื่นไหมร่มรื่นมากทุกคน นี่ฮะห้องรถมากทุกคนจากนี่เป็นเตียงนอนที่อลังการมากนอนสบายมากทุกคนเดี๋ยวเรามากินต้มยำปลาคังกันข่าวไม่ต้องดูฮะมีแต่ข่าวซ้ำๆจากเมื่อคืนฮะ นี่ดูซิวิวสวยมากทุกคนนี่ฮะ มินิบาร์แอร์เย็นฉ่ำเรามากิน เห็นบรรยากาศไหมแต่มัดปิดตรงนี้เป็นห้องเลื่อนออกไปก็ปิดได้เลยนะฮะ แต่ถ้าเกิดเราเปิดออกแอร์ให้ออกใช่ไหมจะเข้าห้องนี้ฮะ ถ้าไม่อยากให้แอร์เข้าเราก็ปิดตรงนี้ได้ เห็นไหมฮะ ปิดได้ทุกคน เรามากินต้มยำ จากร้านนะฮะ บ้านลุงอ้วนอร่อยมากทุกคน นี่ฮะอย่าหาว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะฮะสบายสบายเดี๋ยวเราไปวัดไหม หอม หอมเครื่องเทศสดๆพวกขิงข่า ตะไคร้ ปลาคังทุกคน ปลาคังอร่อยมากไม่คาวเลยอ่ะ อร่อย <coughs> อร่อยมากทุกคน จากตรงนี้ไปประมาณ 5-6 กิโลผ่านวัดเข้าไปในซอยวัดน้ำเต้า ขับไปเรื่อยๆเลี้ยวขวาถึงทุ่งนาก็ถึงแล้วอยู่ในกลางทุ่งนะทุกคน อร่อยมาก ปลาคังนะฮะ มี2เครื่องค่ะมือถือ เนี่ยตู้เย็นเล็กๆมินิบาร์ ร่มรื่น อร่อย ตกลงหนังที่พี่เอกสรพงษ์เราอยู่ที่อำเภอที่พี่เอกบ้านเกิดพี่เอกอำเภอมหาราชนะทุกคน ลองนึกกันช่วยกันเม้นต์มาก็ได้ ว่าเคยดูหนังพี่เอกสรพงษ์ไหม วันนี้ถ้าเราไม่ขี้เกียจเราจะไปบ้านสรพงษ์นะที่บ้านเกิดที่มีรูปหนังไทยเยอะๆฮะ บางทีเราก็มองว่าการไม่ขับรถมันก็ดีนะ แต่ถ้ามีแล้วมันก็สะดวกใช่ไหมแต่มันก็ไม่ มันหาทางไปก็ได้ไม่มีรถไม่จำเป็น อาจจะไปรถไฟรถทัวร์ อะไรก็ได้มีช่องทางอื่นก็ไปให้ได้มันลำบาก แต่มันก็เราก็ไปอะไรที่มันไม่เหมือนคนอื่นบรรยากาศอะไรเงี้ยเนาะ ต้องไปเรียนขับรถค่ะทุกคน อร่อยมาก สั้นๆแซ่บๆ SS Homestay นะฮะ อันนี้ร้านบ้านลุงอ้วน ร้านก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากนะฮะลูกค้า มีลูกค้าประจำต้องคนที่แบบ ตั้งใจไปกินอ่ะเพราะของเขาดีฮะอยู่ในลึกเข้าไปหน่อยฮะ อร่อยมาก